ทักทายจากเมืองเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาคือเก่าจ้า ตลาดมื้อวันเสาร์นะคะพี่น้อง ตลาดเปิดมื้อแรกค่ะ มื้อนี้ก็สิมีเรื่องสิมาเล่าสู่ฟังจ้ะพี่น้อง เอ่อ มีฝรั่งลูกเสี้ยวนะคะ เพิ่นก็มาเห็นธงไทยเนาะ เพิ่นก็แล่นเข้ามาหา เพิ่นก็ว่าอยากกินอาหารไทย เพิ่นก็มาสั่งเนาะพี่น้องเป็นลูก เอ่อ เพิ่นว่ายายเพิ่นน่ะ เป็นคนสกลนครเพิ่นว่า เป็นคนสกลนคร เราก็โอ้ สกลนครแม่นบ่ <laughs> โจซี่ก็เลยว่าแม่ค้าก็เลยว่า เป็นคนสกลนครแม่นบ่ลูกหล่า เพิ่นก็ว่าแม่นแม่นอยากเพิ่นสั่งอาหารก๋วยเตี๋ยวสั่งนั่นสั่งนี่เนาะเพิ่นมากับผู้สาวเพิ่นที่เป็นฝรั่งนะหน้าตาเพิ่นก็เป็นฝรั่งค่ะพี่น้องข้อยว่าจะเป็นลูกครึ่งบ่บ่เพิ่นว่าก็แม่เพิ่นนั่นแหละแม่เพิ่นน่ะเป็นลูกเพิ่นว่ายายเพิ่นน่ะมาแต่ยายเพิ่นมาแต่งงานกับฝรั่งแม่เพิ่นก็ออกมาก็เป็นลูกครึ่งแม่นบ่แม่เพิ่นก็เว้าไทยบ่ได้ <laughs> เออ แล้วเพิ่นน่ะเป็นหลานเนาะยายเพิ่นน่ะอยู่สกลนคร แล้วบัดนี้ยายเพิ่นเสียแล้ว เพิ่นว่าเคยได้กินซี้นแห้งอยากกินซี้นแห้งเพิ่นว่าข้อยนั่นเอามาเดะพี่น้องข้อยเอาซี้นแห้งเอาหยังมาเดะแต่ข้อยบ่มีเวลาแพ็กเพราะว่าข้อยจัดของแล้วช่วงที่ผัวข้อยจัดของแล้วข้อยก็จัดของคือกันคือโซนพวกนี้ข้อยเตรียมเส้นเตรียมซอสหยังน่ะข้อยเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงนำข้าวเหนียวบักม่วงก็ได้นิดหน่อยจั่งซี้เนาะข้อยก็เลยว่ามีอยู่ซี้นแห้งสิแพ็กให้เจ้าสิเอาบ่แพ็กแล้วก็อุ่นไมโครเวฟให้เพิ่นว่าเอาเอาเพิ่นให้กินเพิ่นก็ไปซื้อข้าวเหนียวกับผู้สาวเพิ่นน่ะเออผู้สาวเพิ่นก็มักน่ารักน่ารักทั้งฝรั่งถ้ามีโอกาสสิถ่ายรูปมาอยู่ลูกค้าเขาก็มักมาถ่ายรูปจั่งซี้เดะพี่น้องเขาเอาไปลงต่อต่ออือเขาเอาไปลงหลายหลายแบบว่าเขาเอิ้นหยังเกาะช่องทางนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ให้ร้านของโจซี่อะดังเดะพี่น้องเพราะว่าเป็นขวัญใจของเขาเจ้าก็ตามกันมาเนาะเออเว้าได้อยู่แม่นบ่เอ่อพวก TikTok พวกเอ่อในในในเพจเขาน่ะเนาะเขามาพวกยูทูบเบอร์ดังๆน่ะปีที่แล้วเพิ่นมาเนาะแล้วคลิปเพิ่นยังอยู่ซี้เนาะคนเขาก็มาตามหาเออเขาก็มาตามหาว่าเออร้านนี้อยู่ไสแม่นอีหลีบ่จั่งซี้คือคือหลักหลักเลยข้อยนะร้านข้อยนะปีนี้ลูกค้าน่ารักน่ารักเด้อมื้อเปิดตลาดมื้อแรกนี่นะท่าเป็นชั่วโมงก็ท่าแหมแต่ว่ามื้อวันอาทิตย์น่ะข้อยก็เจอแบบลูกค้าร้ายอยู่คนหนึ่งเพราะว่าข้อยบ่รู้ว่ากุ้งมันสิเบิดอะนะเขาเจ้าสั่งซีฟูดแล้วบัดนี้กุ้งมันเบิดมันเหลือแต่ปลาหมึกเขาท่าเหิงแล้วแถมของก็มาเบิดจั่งซี้นะเราบ่แจ้งเขาเขาก็เลยร้ายข้อยที่จริงเขาก็น่ะเขาก็บ่แม่นว่าเป็นความผิดของเขาเดะพี่น้องอือเป็นความผิดของข้อยข้อยคิดข้อยข้อยลืมเบิ่งเนาะข้อยก็เบิ่งแต่โฟกัสแต่ว่า เออ ข้อยเฮ็ดเลขที่ยี่สิบ ข้อยก็เบิ่งยี่สิบ ยี่สิบสอง ข้อยก็ไล่ไป แต่ออเดอร์มันไปฮอดเลขห้าสิบเลยจั่งซี้ สี่สิบห้า ห้าสิบ เขาไปสั่งซีฟูดซี้ ข้อยก็บ่ได้เช็กสต็อกแล้วเนาะ เบิดก็คือพอไป พอเฮ็ดไปถึงเลขที่นั้นจั่งซี้นะ ลูกค้าไปก็ไปบอกเขาทีหลังที่เขาท่ามาครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ มาบอกว่าของเบิดมันเสียอารมณ์เดะพี่น้อง ข้อยเข้าใจเข้าใจ มื้อหน้าข้อยสิขนไปหลายหลาย เหลือดีกว่าขาด ผัวข้อยน่ะร้ายร้าย คติของผัวข้อยน่ะขาดดีกว่าเหลือ เพราะขี้คร้านขนมาเพิ่นว่า เหลือน่ะมันต้องได้ขนกลับมา นี่แหละประเทศข้อยตีกับผัวข้อยตลอด หมายถึงว่าร้ายกันตลอด จ่มกันตลอด เออ ลูกค้าก็มักถามว่าเป็นหยังเจ้าเฮ็ดแซ่บปานนี้เป็นหยังเจ้าบ่ไปเปิดร้านอาหาร ขายก็ดี พวกข้อยนี่แหละสินำไปเพิ่นว่า ผัวข้อยว่าโอ๊ยอย่าให้ข้อยเฮ็ดเถาะร้านอาหารน่ะ แต่ข้อยเฮ็ดแค่นี้ข้อยกับเมียข้อยก็สิตีกันแล้ว <laughs> ข้อยกับเมียข้อยก็สิได้ปะกันแล้วเนาะ อีหลีเด้อพี่น้องใจบ่สู้อีหลีเจ้าอย่าไปเฮ็ดอย่าไปหาเฮ็ดเด้อ ข้อยขอเตือน บางคนน่ะซื้อร้านอาหารซื้อ food truck สิไห้สิร้องเด้อจ้า เสียดายเงินทุนเจ้าของ มันลงทุนสูงนะคะ บ่ได้แม่นสำหรับคนรวยอาจจะบ่สูงนะ สำหรับคนที่เริ่มต้นธุรกิจ คนที่อยากสร้างเนื้อสร้างตัวจั่งซี้นะ คิดเบิ่งหลายหลายเด้ออีหล่า คิดหน้าคิดหลังคิดแปดล้านตลบเด้อ เขาเจ้าใจสู้ก็จริง บางคนนะพี่น้องไปกู้หนี้ยืมสินมาแต่เมืองไทยพู้นน่ะ เพื่อที่จะเอามาเฮ็ดนี่นะ อืม มันเลยนั่งไห้นั่งร้อง มันเมื่อย สองแล้วมันเมื่อย จ้างคนก็บ่คุ้มเดะพี่น้อง บางคนว่าเป็นหยังบ่จ้างคน บัดมื้อข้อยจ้างคนเจ้าเชื่อบ่คือเทวดาลงโทษ เทวดากลั่นแกล้งข้อยนี่ ฮอดแต่บ่มีคนมา บัดมื้อข้อยมาเฮ็ดผู้เดียวนี่ โอ๊ย ซักอยู่บึ้มบึ้ม เออ ข้อยเคยจ้างคนมาสามคนสี่คนมานั่งเบิ่งกันมืนตาแม้วแม้วอยู่ <laughs> ลูกค้าบ่มีแหม เออ บัดพอข้อยมาสองผัวเมียนี่ โอ๊ย ขายดีบักคัก ลูกค้านี่มาบ่เคยขาดสายค่ะ เอื้อยข้อยว่ามึงบ่ได้พักเลยติ โอ๊ย จักทุกข์จักยากส่ำใดตั้งแต่ไปออกจากบ้านเนาะ ออกจากบ้านก็ตั้งแต่เจ็ดโมง เข้าห้องน้ำมาแต่บ้านเจ็ดโมง จนหกโมงแลงกึกพี่น้อง ผัวข้อยน่ะ ข้อยมาตลาด ข้อยบ่เคยแบบว่าได้ไปเข้าห้องน้ำเดะพี่น้อง จนขาย ลูกแฟนข้อยจนบอกว่าข้อยปิดครัวแล้ว แต่ขออภัยหลายหลายเด้อ มื้อหน้าจะมากินใหม่ ข้อยบ่ซั้นข้อยสิบ่ได้เมือเรือน ข้อยต้องได้เก็บของ ข้อยต้องได้คลีนของ โดยเฉพาะเป็นวันอาทิตย์ วัน วันเสาร์ก็ไคแหน่ค่ะ บ่ได้เก็บเต็นท์กลับ เพราะวันอาทิตย์สิได้มาขายต่อจั่งซี้นะ แต่ถ้าวัน วันอาทิตย์นี่เราต้องได้เก็บเต็นท์กลับ ตะเว็นมันตกดินเร็ว เราก็ต้องฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเมือค่ะพี่น้อง